โอเคก็เอาเลยครับทุกคนนะตอนนี้ก็อยู่กับเกม Tales of the Neon Sea Part 3 กันแล้ว โอเคมาเรามาไขคดีของคุณนายเพอร์รี่กันต่อแล้วกัน อันนี้เรายังไม่ได้คุยนี่ part แล้ว ไหนดูสิ อุ้ย แคทเธอรีนเหรอ นั่นคุณคือคุณเร็กใช่ไหมน่ะ ฉันชื่อว่าแคทเธอรีนนะ ฉันเป็นแฟนตัวยงของคุณเลย คุณช่วยให้คำแนะนำอะไรฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ คำแนะนำงั้นเหรอ ผมว่าตอนนี้มันไม่น่าใช่เวลาที่ดีนะ ขอประทานโทษด้วย ฉันต้องกลับไปจดโน้ตต่อแล้ว เดี๋ยวฉันจะขอให้คุณได้คำแนะนำทีหลังนะ โอเค ไหนน้อง น้องชื่ออะไรนะลืมแล้ว เอาว่าไงแม่หนู เธอชื่ออะไรล่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่ออลิส เธอรู้จักแมวตัวนี้เหรอ แน่นอนหนูรู้จักเธออยู่แล้ว เธอเป็นแมวที่สวยที่สุดในบ้านเลย คุณนายเพอร์รี่ชอบเธอมากที่สุดเลยแหละ <laughs> อลิซาเบธ หนูรู้หรือเปล่าว่าคุณนายเพอร์รี่อยู่ห้องไหนน่ะ ฉันมาเยี่ยมเธอน่ะ หนูรู้ค่ะ เธออยู่ห้อง 303 อยู่ข้างใต้ห้องหนูอ่ะ โอเค ห้อง 303 เหมือนพวกเราจะสำรวจที่นี่หมดแล้วนะ ต่อไปก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคาริแล้วกัน เราไปดูที่บ้านของเหยื่อดีกว่า นายพร้อมที่จะไปข้างบนแล้วใช่ไหม โอเค พร้อมแล้วไม่น่ามีอะไรแล้วปะ ไปกันเถอะ โซฟาร่าอพาร์ตเมนต์ชั้นที่1 นี่อะไร อ๋อ ไอ้ป้ายหาเสียงนี่ว่ะ คุณนายเพอร์รี่น่าจะเป็นหนึ่งในคนที่สนับสนุนเขานะ เพราะว่าโปสเตอร์เนี่ยมันอยู่ในสภาพใหม่เอี่ยมเลย อ๋อ เขาสนับสนุนฝั่งมนุษย์ใช่ไหมเนี่ย มีบันไดกับลิฟต์ ผมว่าบันไดน่าจะใช้ไม่ได้ <laughs> เอาลุงเขาน่าจะทำงานมานานแล้วมั้ง เอ้า อันนี้ก็ลงได้ อุ้ย เราเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ก็ เราเป็นขาหุ่นยนต์นี่หว่า ขึ้นลิฟต์แล้วกัน โอเค คุณนายเพอร์รี่อยู่ชั้น3น่ะ นายกดปุ่มให้หน่อยสิ แล้วทำไมนายไม่กดเองอะโรดี้ ชั้น3เหรอ อุ้ย ชั้น6มันดูแบบแปลกๆนะเนี่ย ถ้าเรากดชั้นอื่นเป็นไง กดเนี่ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องโทรหาตำรวจตอนนี้อะนะ ชั้น6กดได้ไหม นั่นมันรอยเลือดใช่ไหมน่ะ แปลกๆแฮะ เดี๋ยวฉันต้องไปดูทีหลังแล้ว รอยเลือดจริงด้วย แสดงว่าเรายังกดชั้นอื่นไม่ได้ ก็กดชั้น3อย่างเดียวแล้วกัน ชั้น3 โซพาร่าอพาร์ตเมนต์ ห้อง303 ห้องนี้เนาะ มันล็อกรหัสไว้ใช่ไหม เดี๋ยวผมดูด้านซ้ายก่อน ด้านขวาดิ อ๋อมี ฮะ ทำไมหน้าตาเขาคล้ายแคทเธอรีนเลยอะคนเนี้ย ขอโทษนะคะ มีอะไรเหรอ ผมอยากจะถามอะไรคุณสักอย่างหน่อยอะ ถามเมื่อวานกับ ลองถามว่ารู้จักอะไรกับคุณเพอร์รี่ก่อนแล้วกันนะ คุณรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับคุณนายเพอร์รี่เหรอ เธอมีเพื่อนหรือว่ามีศัตรูอะไรพวกนี้ไหม ก็นอกจากที่เธอมีปัญหากับร้านสเต็กข้างหน้า แล้วก็รับเลี้ยงแมวจร แล้วก็คุณนายเพอร์รี่ก็เข้ากับทุกคนดีนะ เธอก็ชอบเล่นกับเด็กๆแถวนี้ แล้วก็เด็กๆก็รักเธอด้วย โอ้ใช่ แล้วก็เธอก็เกลียดหุ่นยนต์มากๆด้วยแหละ ถามเรื่องเมื่อวานแล้วกัน คุณได้ยินเสียงอะไรแปลกๆตอนประมาณ5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนหรือเปล่าเมื่อวานนี้ เมื่อวานพวกเราออกไปซื้อของหลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จ แล้วก็ไม่ได้กลับมาจนถึง3 ทุ่ม พวกเราก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ ใช่สิเมื่อวานฉันเห็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่งอยู่ที่หน้าห้อง303ด้วยตอนที่ฉันจะออกไปอ่ะ ฉันไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาทำอะไรนะ ผมว่าพวกเราได้ข้อมูลพอแล้ว ขอบคุณที่สละเวลาครับคุณนาย ไม่น่าเกี่ยวมั้ง อันนี้ยังลงไปไม่ได้เนาะ เราต้องหารอรี่วิ่งเร็วๆหน่อย เราต้องหาเบาะแสไปเรื่อยๆหรอ แต่อันนี้ยังน่ายังเปิดไม่ได้ปะ ผมขอห้อง302ก่อนแล้วกัน คุณตำรวจนี่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดใช่ไหมเนี่ย พวกเราแค่ต้องการถามคำถามอะไรคุณสักหน่อยนะ ถาม เหมือนเดิมแล้วกัน ปกติคุณได้คุยกับคุณนายเพอร์รี่บ้างหรือเปล่า แล้วคุณรู้อะไรเกี่ยวกับเธอบ้าง คุณนายเพอร์รี่เป็นคนรักสันโดษนะเธอไม่ค่อยคุยกับใครเท่าไหร่ แล้วผมก็รู้แค่ว่าเธอรับเลี้ยงแมวจรแค่นั้นแหละ แล้วก็พวกพนักงานของร้านสเต็กอ่ะก็อยากจะคุยกับมิสเพอร์รี่เกี่ยวกับเรื่องพวกแมวจรอะไรพวกนี้นี่แหละ แต่เธอก็ไม่อยากคุยกับพวกเขาเท่าไหร่อ่ะ โอเค ถามเรื่องเมื่อวานแล้วกัน เมื่อวานคุณทำอะไรเหรอ แล้วก็คุณได้ยินเสียงอะไรแปลกๆหรือเปล่า ตอนที่คุณอยู่ในบ้านอ่ะ เมื่อวานผมนอนทั้งวันเลยอ่ะ ผมได้ยินแต่เสียงแมวกับเสียงเด็กเล่นกันอยู่อ่ะ ตอนที่ผมตื่นมาประมาณบ่ายๆอ่ะนะ ตอนนั้นผมคิดว่าคุณนายเพอร์รี่น่าจะมีหลานมาหามั้ง ผมก็เลยไม่คิดอะไรมากเท่าไหร่อ่ะ พวกเราได้ข้อมูลทั้งหมดที่ต้องการแล้ว ขอบคุณที่สละเวลา โอเค แล้วก็เหลือห้องคุณนายเพอร์รี่แล้วเนาะ เปิดไม่ได้แฮะ นี่น่าจะเป็นห้องของคุณนายเพอร์รี่นะ เดี๋ยวฉันเรียกช่างมาสะเดาะกุญแจก่อน ไม่ต้องหรอกนะเดี๋ยวฉันทำเอง สะเดาะกุญแจอย่างนี้เลยเหรอ นี่อันนี้เชื่อมตรงนี้ แล้วก็หมุนตรงกลาง2รอบ แล้วก็หมุนอันนี้อีกทีนึง เฮ้ยได้ อันนี้ได้แล้วนี่หว่า เลยเมื่อกี้เลย โอเค นี่ได้แล้ว เฮ้ยแค่นี้สบาย ไอ้กึ่งจักรกลกึ่งไฟฟ้าเนี่ย มันควรไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์ได้แล้วอ่ะ มันก็ไม่สบายเท่าไหร่นะ แม่งงงเต็กเลยนะอันนั้นอ่ะ อุ้ยแต่ห้องดูสวยมากอะ อะไรวะน่ะ หยุดอย่าขยับ ชูมือขึ้นเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวฉันคอยคุ้มกันให้เองเร็กซ์นะเข้าไปดูสิ เฮ้ยเหมือนกับเมื่อก่อนใช่ไหมล่ะ ไหนหุ่นยนต์เหรอ ไม่ใช่ว่าคุณนายเขาเกลียดหุ่นยนต์เหรอ หุ่นยนต์พ่อบ้าน ST2 เฮ้ยอันนี้ ขนแมวเหรอ ตรงมือนี่มีนิ้วเทียม มีเท้าใหม่ อันนี้โบไทเหรอ ถ้าดูจากเสื้อผ้าแล้วเนี่ยมันจะเป็นหุ่นยนต์รับใช้ประจำบ้าน แล้วน่าจะเป็นบ้านที่แบบ มีฐานะพอตัว ตรงเท้าเหมือนจะมีรอยเลือดของคุณนายเพอร์รี่อยู่ มันมาจากโซฟาเหรอเนี่ย อันนี้รอยเลือดตรงแขนเหรอ รอยเลือดแห้งติดอยู่ที่แขน คอมไบสิ เหมือนผมกับเลือดจะเป็นของคุณนายเพอร์รี่ เหมือนไอตัวนี้จะเกี่ยวนะเนี่ย ตาไอ้ตามีอะไรอะ ตาเหมือนจะเป็น status บอกว่ามันกำลังปิดอยู่ตอนนี้ combine ได้ Robot Suspect โรดี้เหมือนไอหุ่นนี้จะอยู่ในโหมดจำศีลนะ ไอหุ่นนี่มันน่ากลัวชิบเลยอ่ะฉันเกือบยิงมาแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวนะโซฟานี่มันเปื้อนอะไรอ่ะ นี่มันเลือดนี่เร็กซ์ไหนนายลองมาดูนี่หน่อยดิ นายบอกว่าเลือดเหรอไอหุ่นนี่มันก็มีเลือดติดอยู่ที่เท้ากับมือเหมือนกันน่ะ แต่ว่าหุ่นยนต์มันโดนโปรแกรมไว้ว่าห้ามทำร้ายมนุษย์นี่แล้วไอเลือดพวกนี้มันมาจากไหนล่ะเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูที่โซฟาดีกว่า รอยเลือดพวกนี้มันมีตั้งแต่ข้างหน้าไปถึงข้างหลังโซฟาเลยอ่ะมันเป็นรอยเหมือนกับมีคนพยายามจะลบมันอ่ะ นี่มันคือเลือดของคุณนายเพอร์รี่นี่และดูเหมือนว่าจะครบ24ชั่วโมงพอดีเลย เหมือนว่าคุณนายเพอร์รี่จะถูกฆ่าประมาณเที่ยงของเมื่อวานนี้มั้ง แล้วก็ถ้าดูจากการกระเซ็นของเลือดเนี่ยมันจะเป็นการตีแบบ uppercut นะ งั้นก็สันนิษฐานว่านี่คือที่เกิดเหตุไปก่อน ฉันจะรวบรวมข้อมูลที่พวกเรามีกันอยู่ตอนนี้ระหว่างนั้นก็นายบอกฉันด้วยแล้วกันว่านายเจออะไรเพิ่มอ่ะ โดนตีแบบ uppercut ขึ้นมาเลยเหรอ แต่หุ่นยนต์ถ้าหุ่นยนต์มันไม่ overwrite โปรแกรมตัวเองก็ไม่น่าใช่หุ่นยนต์ทำอ่ะ อันนี้กาต้มน้ำเหรอ แก้วมันมีแก้วมี2อันดูเหมือนว่าคุณนายเพอร์รี่จะมีคนมาเยี่ยมมันเนี่ยก่อนที่เธอจะเสียชีวิตอ่ะ เนี่ยมันมีแก้วน้ำมันมี2อันจริงด้วย เฮ้ยมีลายนิ้วมือด้วยว่ะมีลายนิ้วมือของคุณนายเพอร์รี่อยู่แก้วหนึ่งและอีกแก้วหนึ่งเป็นลายนิ้วมือของเด็กเหรอ งั้นก็ น้องอลิสเหรอน้องอลิสมาหาคุณนายเพอร์รี่มาเล่นกับอลิซาเบธก่อนหรือเปล่า อ๋อมันมีเชิงอันนี้มันมีเชิงเทียนเป็น match กันแสดงว่ามีเชิงเทียน2อันอีกอันน่าจะหาย อันนี้มันบอกว่า เป็น pattern เดียวกับแผลของคุณนายเพอร์รี่เลย แสดงว่าเขาใช้อีกอันหนึ่งใช่ไหมเนี่ยเพราะว่ามันหายไปอันหนึ่งอ่ะ อันนี้รอยนิ้วมือนี่ ถ้าดูจากเทียนแล้วเนี่ยเหมือนจะใช้ได้แป๊บหนึ่งแล้วก็ดับไปอ่ะ combine ก่อน missing candlestick คือมันเป็นของคู่กันอ่ะมันน่าจะมีอีกอันนึงหายไป ดูเหมือนว่า pattern ของฐานวางเทียนอันนี้จะเหมือนกับแผลของคุณนายเพอร์รี่เลยแต่มันไม่มีร่องรอยของเลือดนะอันนี้ อาวุธที่ใช้ในการฆาตกรรมน่าจะเป็นฐานวางเทียนอีกอันหนึ่งที่คล้ายกันแต่ว่ามันไม่อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วก็ยังสรุปอะไรไม่ได้นะ เหมือนว่าห้องนี้จะไม่มีอะไรแล้วอ่ะไปคุยกับโรดี้แล้วก็ไปอีกห้องหนึ่งดีกว่า โรดี้มีข้อมูลใหม่มา โรดี้ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วอ่ะเราไปอีกห้องนึงดีกว่า นายสืบต่อไปเลยก็ได้นะคาริบอกว่าเขาเจอผู้ต้องสงสัยแล้วอ่ะแต่ฉันจะลงไปดูซะหน่อยผู้ต้องสงสัยงั้นเหรอโอเคก็ได้เดี๋ยวฉันลงไปนะให้ฉันเสร็จแล้วอ่ะ ผู้ต้องสงสัยอ่ะใครวะน่ะ อันนี้เชิงเทียนหายไป ก็ต้องอันนี้แหละมั้ง แต่เมื่อกี้อยากเล่นกับน้องอลิซาเบธกับไอวิลเลียมก่อนอ่ะ อ๋อไดอารี่ของมิสเพอร์รี่เหรอ น่าจะมีเบาะแสข้างในนะ แสดงว่ากุญแจน่าอยู่อีกห้องหนึ่งไม่ก็อยู่ที่ตัวมิสเพอร์รี่แหละ อันนี้ห้องอะไรอ่ะมีรูปแมวด้วยข้างบนอ่ะ โอ้โหมิสเพอร์รี่รักแมวมาก แมวเต็มห้องนะเนี่ย อันนี้อาหารเหรอ ยังไม่ได้กินเลยเนี่ย รูปแมวเต็มเลยไอ้ภาพพวกนี้มันดูมี pattern แปลกๆนะเนี่ยมันอาจจะมีสวิตช์ซ่อนอยู่ก็ได้ แมวหนึ่งตัวกดเลย ตามลำดับ2อ๋อต้องกดเดี๋ยวนะ2 3 4ไม่ได้เว้ย ต้องวิ่งเหรอชึบชึบ ชึบอ้าว อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้กับอันนี้ ไม่ถูกเหรอแป๊บหนึ่งนะ อ๋อตอนแรกผมก็นึกว่าจากมากไปน้อยหรือไม่ก็น้อยเป็นมากไม่น่าง่ายขนาดนั้นเว้ย ฮะรหัสอะไรวะเนี่ย แผนงานของคุณนายเพอร์รี่เหรอบางทีมันอาจจะมีเบาะแสสำคัญอยู่ก็ได้นะ ฉันว่าในอพาร์ตเมนต์นี้จะมีเบาะแสเกี่ยวกับรหัสอยู่5 2 4เอ้าไม่ถูกอีก5 2 1 4อ้าวถูกเฉย จดหมายรักกันนะ ของขวัญให้เจนนี่ แล้วก็กุญแจเปิดอะไรสักอย่างหนึ่ง เปิดไดอารี่แล้วอันนี้ที่เก็บของ ถ้าตามลำดับเมื่อกี้คืออะไรนะ5214เหรอ5214ลองดูสิ อ้าวไม่ได้ต้องไปหาครูที่อื่นแล้วคือไอ้แมวพวกนี้มัน <laughs> คือลำดับยังไงวะเนี่ย อาจจะไม่เกี่ยว อ้าวอ๋อนึกว่ามีอะไรเดินไม่ได้ไปแป๊บหนึ่งนะ ไดอารี่ อ๋อไดอารี่ของมิสเพอร์รี่ แล้วก็เอ้ยของขวัญเจนนี่อ่านได้เหรอเนี่ยโอ้ my god อะไรวะเนี่ย อ๋อคือเท่าที่ผมอ่านมาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนสาเหตุที่ว่าทำไมคุณนายเพอร์รี่ถึงเกลียดหุ่นยนต์เพราะว่า คือสามีของคุณนายเพอร์รี่อ่ะเขาอยากให้คุณนายเพอร์รี่เปิดใจเกี่ยวกับหุ่นยนต์อะไรพวกนี้แต่ว่ามีวันหนึ่งตำรวจมาที่บ้านแล้วก็บอกคุณนายเพอร์รี่ว่าหุ่นยนต์ ฆ่าสามีเขาเหรอ ประมาณนั้นนะถ้าผมอ่านไม่ผิดอ่ะ อ๋อนี่ไงมันคือ คุณนายเขาบอกว่าไประบุว่าเป็นสามีของตัวเอง โดยที่มีหุ่นยนต์เปื้อนเลือดยืนอยู่ข้างๆเหรอ โอ้โห2128ป่ะเนี่ย21 21 28อ้าวไม่ถูกเว้ย0421เหรอ21 0421มันคือเดือนที่4วันที่21อ่ะ แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่วะเนี่ย เอาวันที่1วันเสาร์ วันนี้มีกำหนดการเก็บค่าเช่าของห้อง214แล้วก็แผนสำหรับเดือนธันวา แล้วก็ให้อาหารเจ้าตัวน้อยอ่ะ Little Thing อาหารแมวคุกกี้กับปลาแห้งแล้วก็คุกกี้กับ น้ำเพิ่มเหรอแมวกินคุกกี้ได้หรือเปล่าเนี่ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วถ้าเราดูย้อนเมื่อวานได้ไหม เหมือนจะไม่ได้น่าจะได้แค่นี้ เอาแล้ววันนี้วันไหนวะเนี่ยวันที่1ไม่น่าใช่วันนี้ปะวันที่1วันนี้วันที่เท่าไหร่วะเนี่ยไม่บอกเลย ดูสักวันแล้วกัน วันที่18อลิสมาหาบ่าย 2อ๋อนี่ไงวันที่20นี่หว่า20หรือเปล่าน่าจะ20นะพอ20มันเป็นสีเขียวอะ อ๋อนี่ไงวันที่19ดูเหมือนว่าการที่คุณนายเพอร์รี่เกลียดหุ่นยนต์เนี่ยจะไม่รวมพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรพวกนี้ด้วยนะแต่ดูจากตารางงานของเธอแล้วเนี่ย แขกคนเดียวที่มาหาเธอเมื่อวานนี้ก็จะมีแต่เด็กผู้หญิงที่ชื่อว่าเจนนี่ เจนนี่คือใครนั่นแหละ วันนี้20วันนี้20จริงด้วยแล้ววันที่22มีอะไรวันพรุ่งนี้วินเซนต์จะมาหาโอเค ยังไม่ถึงเวลานะ25อ๋อการเลือกตั้งมันมีวันที่2พฤศจิกาเหรอเนี่ย2พฤศจิกานะ อันนี้ตุลา25ตุลา28วันเกิดของเจนนี่วันที่28โอเคไม่มีอะไรแล้วเนาะ เราน่าจะได้เกียร์มาเยอะแล้วแหละ ไหนลองดูสิโอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ได้ปะเนี่ยอันสุดท้าย โอเคได้ละ หมุนนาฬิกา คุณนายเพอร์รี่เล่นอยู่กับแขกตัวน้อยของเธอในห้องนั่งเล่นโดยที่มีชาผลไม้ตั้งอยู่บนโต๊ะหลังจากนั้นสองคนนี้ก็มีปากเสียงอะไรกันบางอย่าง ต่อมาแขกของคุณเพอร์รี่ก็ตีเธอด้วยเชิงเทียนที่คล้ายๆกับอันที่ฉันเจอ การโจมตีไม่ได้ทำให้คุณนายเพอร์รี่เสียชีวิตในครั้งเดียวแต่ทำให้เธอบาดเจ็บสาหัสและก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา และหุ่นยนต์ก็เข้ามาในที่เกิดเหตุแล้วก็โยนศพของคุณเพอร์รี่ลงไปทางหน้าต่าง และหุ่นยนต์นี่ก็หยุดการทำงานโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ แท่นวางเทียนที่เป็นอาวุธในการฆาตกรรมเหมือนจะหายไปจากที่เกิดเหตุ แล้วก็ดูเหมือนว่าฆาตกรจะเอามันไปทำลายแล้วด้วย งั้นก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจต่อไปแล้วแหละ การตรวจสอบที่เกิดเหตุเหมือนจะใกล้เสร็จแล้วฉันสงสัยจริงๆเลยว่าเด็กคนนั้นคือเจนนี่หรือเปล่า ฉันต้องไปคุยกับโรดี้แล้วก็พาเธอมาถามคำถามซะหน่อยละ แล้วก็มีบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับไอ้หุ่นยนต์นั้นด้วยอ่ะฉันให้โรดี้ไปตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วอ่ะ มันก็แปลกจริงนะคือถ้าตามที่ถ้าที่เราสันนิษฐานมาคือถูกต้องนะ คือถ้าเราแบบสามารถย้อนอะไรพวกนี้ได้จริงๆอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามันย้อนถูกหรือเปล่านะเพราะว่า ไอ้น้องคนนั้นอ่ะตัวอย่างเล็กเลยจะคือ จะตี คนแก่ขนาดนั้นด้วยเชิงเทียนแล้วก็ฮะ ผมไม่ได้ฆ่าเธอซะหน่อยอ่ะผมสาบานได้เลย คุณยังโกหกแบบนั้นอยู่อย่างนั้นเหรอทั้งที่พวกเรามีหลักฐานขนาดนี้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปเค้นความจริงจากคุณที่สถานี ไม่มันไม่ใช่ ฆาตกรแต่ก็สงสัยอยู่นะเนี่ย เร็กซ์นำมาพอดีเลยนี่คือผู้ต้องสงสัยคริสโตเฟอร์ เขาเป็นหนึ่งในคนไร้บ้านแถวนี้แล้วเมื่อเช้าเขาเพิ่งเอาเครื่องประดับของคุณนายเพอร์รี่ไปขาย ไอหมอเนี่ยเหรอปกติฉันก็เห็นเขาขโมยของบ้างเล่นพนันบ้างนะแต่ฉันไม่คิดว่าเขาจะเป็นฆาตกรนะ อย่างแรกเลยก็คือเวลามันไม่ใช่อ่ะถ้าตามการสืบสวนจากศพแล้วอ่ะ การขโมยเกิดขึ้นประมาณ 4-5 ชั่วโมงหลังจากที่ตายแล้วอ่ะ ถ้าเขาต้องการที่จะฆ่าชิงทรัพย์เนี่ยเขาคงไม่ต้องรอประมาณหลายชั่วโมงก่อนที่จะขโมยมันไปหรอกมั้ง และอย่างที่สองก็คือมันไม่มีร่องรอยของเขาเลยอ่ะในสถานที่เกิดเหตุฆาตกรรมอ่ะในบ้านของคุณนายเพอร์รี่อ่ะ ถ้าไม่มีร่องรอยของเขาในสถานที่เกิดเหตุเนี่ยก็แสดงว่าเขาก็เป็นแค่โจรธรรมดาแหละคงไม่ใช่ฆาตกรหรอก ใช่ไหมล่ะคุณพูดถูกเลยคุณนักสืบผมขโมยแค่เครื่องประดับแค่นั้นแหละผมไม่ได้ฆ่าใครทั้งนั้นน่ะ ถ้าตามหลักฐานที่พวกเราเก็บมาในที่เกิดเหตุเนี่ยเด็กผู้หญิงที่ชื่อว่าเจนนี่เนี่ยควรจะเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งมากกว่านะ เด็กผู้หญิงเป็นผู้ต้องสงสัยงั้นเหรอเดี๋ยวจะเชื่อเลย เอาน่าคาริเอาตัวเขาไปก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกัน ได้ครับท่าน ไปเถอะพวกจะทำอะไรตุกติกล่ะ นั่นสิมันก็ คือ ก็จริงคือผมเห็นหลักฐานกับตาแล้วยังไม่เชื่อเลยว่าได้เหรอทำได้เหรอวะน่ะ หรือว่าจะโดนสิงมาเหมือนตอนเราเริ่มเกมมันน่ะ คือมันแบบ ใช่เหรอวะ คือเด็กขนาดนั้นน่าจะแรงไม่ขนาดไม่น่าเยอะมั้งคือเลือดมันกระจายแบบอัปเปอร์คัตอ่ะมันต้องแรงมากนะน่ะ โรดี้ฉันอยากให้นายพาเด็กผู้หญิงที่ชื่อว่าเจนี่มาให้ฉันหน่อยอ่ะฉันต้องถามคำถามเธอตัวต่อตัว ได้เดี๋ยวฉันไปพาตัวเธอมาให้และพวกเราต้องหาอะไรเพิ่มเกี่ยวกับไอ้หุ่นยนต์นั่นด้วย ใช่มันน่าสงสัยมากนายจะต้องไปตรวจสอบดูว่าข้างในมันเกิดอะไรขึ้น ไม่มีปัญหาเดี๋ยวฉันไปหานายเองถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนะ คือมันใช่เหรอวะเจนนี่จะเป็นคนทำจริงๆเหรอคือผมไม่แน่คือผมไม่รู้เหมือนกันว่าไอ ตัวเราเนี่ยไอที่เราสันนิษฐานมามันเชื่อได้มากน้อยแค่ไหนอะ เพราะว่ามันแบบมันแค่สันนิษฐานเฉยๆมันไม่ได้เห็นแบบย้อนกลับไปดูได้อะอันนี้อะไรอะอ๋อ เปิดหัวดูอย่างนี้เลยเหรอ ล็อกมันยังเป็น puzzle อีกเหรอเนี่ย อ๋อไม่ใช่ผมก็นึกว่าเป็น puzzle เปิดได้เลยนี่หว่า แม่ง puzzle จริงนี่หว่าต้องสไลด์ชิ้นส่วนไปมาเพื่อปลดล็อกเหรอ ฮะเรียงลำดับเหรอเนี่ย7 8 8โอเค4 5 6 7อ้าวถูกเฉย โอ้โห puzzle ใน puzzle อีกทีหนึ่ง แล้วขวานี่ไม่ใช่ อ้าว ฮะ อยู่ดีได้เฉยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรอะ อะไรอุปกรณ์ปลูกถ่ายเหรอ ฮะอุปกรณ์ปลูกถ่ายอะเนี่ย โอ้นี่เรา access ความทรงจำอย่างนี้ได้เลยเหรอเนี่ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย นี่มันคือความทรงจำของไอ้หุ่นนี่งั้นเหรอ แล้วทำไมมันถึงไม่ช่วยคุณนายเพอร์รี่ล่ะ มันขัดต่อกฎของหุ่นยนต์นะเนี่ย อ๋อหัวฉันปวดเป็นบ้าเลย เฮ้ยเร็กซ์ เร็กซ์ นายเป็นไรอ่ะเร็กซ์ นายเป็นอะไรอ่ะเร็กซ์นายดูเหมือนนายกำลังเจ็บปวดมากเลยนะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะมันมีบางอย่างแปลกๆกับไอ้หุ่นยนต์เนี่ยมันมีอุปกรณ์บางอย่างตีที่สมองมันน่ะ เดี๋ยวพวกเราค่อยคุยแล้วกันฉันต้องให้หน่วยสืบสวนงานพิเศษอะมาทำงานนี้แทนพวกเราต้องหยุดการสืบสวนของเราแล้ว อะไรนะหน่วยสืบสวนงานพิเศษเหรอเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พวกเราเพิ่งรู้ว่าเจนนี่เนี่ยเป็นลูกของบุคคลสำคัญนะ ก็ไม่นานหลังที่ฉันได้ข้อมูลของเธอมาคำสั่งย้ายการสืบสวนเนี่ยก็มาทันทีเลยพร้อมกับพวกเขาด้วยนะ ที่เกิดเหตุนี้อยู่ในการควบคุมของพวกเราแล้วโปรดออกไปจากที่นี่โดยด่วนและอย่ามายุ่งกับการสืบสวนนี้อีก โอ้โหแม่งโดนปิดปากอะไรวะเนี่ย เจนนี่สรุปคือเจนนี่แม่งทำจริงแล้วรอบเนี้ย และดันเป็นลูกคนใหญ่คนโตซะด้วย ผู้ตรวจการโรดี้ผมก็แปลกใจอยู่นะเนี่ยว่าคุณจะต้องใช้นักสืบเอกชนเพื่อมาช่วยในการสืบสวนครั้งนี้เลยอย่างนั้นเหรอ เร็กซ์เขาเป็นคนแจ้งเหตุนะครับดังนั้นแล้วพวกเราก็เลยขอให้เขาช่วยในการสืบสวนครั้งนี้แค่นั้นแหละ แค่ขอให้เขาช่วยงั้นเหรอนั่นเป็นปฏิบัติการเริ่มต้นของตำรวจหรือไง และผมก็ยังได้ยินมานะว่าคุณยังทำให้เจนนี่ของพวกเราเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยอีกงั้นเหรอ เจนนี่เธอช่วยบอกฉันได้หรือเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานเนี่ย หนูไปที่งานเลี้ยงน้ำชาของอลิสแล้วก็กลับบ้านหลังที่งานจบ พวกเราเจอรอยนิ้วมือของเธออยู่ที่แก้วน้ำชาเธอเป็นแขกของคุณนายเพอร์รี่ไม่ใช่เหรอ หนูแค่มาหาคุณนายเพอร์รี่ตามสัญญาไม่ได้อยู่นานหรอก แล้วก็ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นน่ะ แน่ใจเหรอไอ้หนู นั่นมันหุ่นยนต์ประจำบ้านน้องเขาแน่เลยว่ะ ฉันเห็นความทรงจำของไอ้หุ่นนั่นแล้วนะแต่ฉันก็รู้ว่าเธอทั้งสองคนน่ะ ทั้งเธอแล้วก็ไอ้หุ่นนั่นน่ะ อยู่ที่นี่ตอนที่คุณนายเพอร์รี่นอนเจ็บอยู่ที่โซฟานั่น ไอ้หุ่นยนต์นั่นมันเพี้ยนแล้วก็ทำร้ายคุณนายเพอร์รี่ หนูก็วิ่งหนีเพราะว่าหนูกลัว ฉันเกรงว่ามันจะเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ดูจากการกระเซ็นของเลือดแล้วเนี่ย การโจมตีมันมาจากข้างใต้นะ ไอ้หุ่นยนต์พ่อบ้านนั่นน่ะมันตัวสูง ถ้ามันจะทำการโจมตีจริงๆแล้วก็มันจะต้องย่อลงในท่าแปลกๆ เพื่อที่ทำการโจมตี และดูจากแรงที่ใช้ตีแล้วเนี่ย มันดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เลยว่าหุ่นยนต์ที่ยกรถได้ทั้งคันเนี่ย จะตีได้เบาแค่นี้ มันดูเหมือนว่ามันเป็นแรงที่โดนตีมาจากคนที่อ่อนแอกว่า เช่นเด็กเป็นต้น นั่นคือหนู คุณหนูไม่จำเป็นต้องตอบคำถามไอ้หมอนี่ก็ได้ เดี๋ยวพวกเราจะจ้างนักสืบมือดีมาจัดการเรื่องนี้เอง คุณนักสืบ คุณเข้าถึงความทรงจำของหุ่นยนต์ใดไม่ได้รับอนุญาต ผมไม่มีทางทำเป็นไม่ได้ยินมันได้หรอกนะ และผมก็ไม่คิดว่าคุณเจออาวุธที่ใช้ในการฆาตกรรมด้วยใช่ไหมล่ะ โอ้วิลเลียมเอามาให้แล้วป่ะเนี่ย น้องวิลเลียมโอ้ย น้องวิลเลียมเอาอาวุธมาให้ว่ะ หลักฐานเต็มมืออย่างเงี้ย บอกเลย หนีไม่พ้น นั่นใช่มันก็ง่ายๆอะนะ ในเมื่อพวกเราเจออาวุธในการฆาตกรรมแล้ว สิ่งที่พวกเราต้องทำก็แค่ตรวจสอบรอยเลือดแล้วก็รอยนิ้วมือ แล้วก็ความจริงก็จะเปิดเผย งั้นนั่นก็เป็นหน้าที่ของพวกเราแล้ว ดังนั้นออกไปเดี๋ยวนี้ ก็ ผู้ตรวจการโรดี้ คุณต้องการให้ผมไปคุยกับหัวหน้าคุณหรือเปล่าล่ะ มันไม่จำเป็นหรอกครับท่าน พวกเรากำลังจะไปแล้ว แป๊บหนึ่งนะ ฉันมีอะไรจะให้เจนนี่นะ <coughs> เจนนี่จะ ตรวจสอบแม่งเลย ไม่ได้ไม่ได้เว้ย รีบให้ของแล้วก็ไปซะ โอเค เราแอบจิกไม่ได้หรอวะ แบบสำรวจปุ๊บเจอเลยอ่ะ เจนนี่ให้ของขวัญ โอ้โห ทำร้ายจิตใจมากก็เนี่ยเราอะเจนนี่ คุณนายเพอร์รี่ต้องการให้นี่กับเธอ นี่สำหรับหนูเหรอ นี่ใช่ โอ้โห คืออันนี้คือทำร้ายจิตใจมาก คือ คุณนายเพอร์รี่เนี่ยจะยกอลิซาเบธให้กับเจนนี่ เพราะว่าเจนนี่เป็นเด็กดีคอยมาหาตลอดเวลา พร้อมกับทำมันเนี้ยปลอกคอชื่อเขียนสลักชื่อว่าเจนนี่ไว้ให้ด้วยอะ อะไรกัน มันเป็นไปได้ยังไง หนูไม่อยากทำร้ายเธอซะหน่อย คุณนายเพอร์รี่ หนูเสียใจ มันเป็นเพราะไอ้หุ่นนั่นน่ะ เจนนี่ มีอะไรเกี่ยวกับไอ้หุ่นนั่นน่ะ เธอบอกฉันได้หรือเปล่า พอได้แล้ว ผู้ตรวจการโรดี้ เอาไอ้หมอนี่ออกไปจากที่นี่ซะ เขาไม่ควรมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว โรดี้ ฉันเชื่อว่าไอ้หุ่นนั่นมันมีบางอย่างผิดปกติ ถ้าพวกเรายอมแพ้ตอนนี้ พวกเราจะเสียเบาะแสสำคัญไปนะ ฉันเสียใจด้วยนะเร็กซ์ นายก็รู้นี่ว่าถ้าไอ้พวกนั้นน่ะมันเอางานไปแล้วเนี่ย ฉันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วแหละ ไอ้หน่วยตรวจการวิเศษนี่มันน่าปวดหัวเป็นบ้าเลย ตอนนี้ฉันก็ไม่ได้อยู่ในวงจรสืบสวนแล้วอ่ะ นายช่วยเอารูปไอ้เครื่องนั้นมาให้ฉันหน่อยได้ไหมเมื่อกี้ฉันไม่มีโอกาสถ่ายเลยอ่ะ มันก็ไม่ง่ายหรอกนะ แต่เดี๋ยวลองดู แต่เมื่อกี้นายทำตัวแปลกๆนะ มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอ่ะ ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่พอมาคิดๆดูแล้วเนี่ย บางทีไอ้หุ่นนั่นน่ะมันอาจจะมีผลอะไรบางอย่างกับฉันก็ได้นะ อ๋อเข้าใจละ มันมีมากกว่าที่ตาเห็นสินะ เดี๋ยวคืนนี้ค่อยคุยกันแล้วกัน ฉันรู้จักบาร์ดีๆด้วยแหละ โอเคได้ แต่ฉันต้องไปถามใครสักคนเกี่ยวกับไอ้เครื่องนั่นก่อนน่ะ ฉันก็ต้องกลับไปที่สถานีเหมือนกัน เดี๋ยวฉันส่งตำแหน่งไปให้นะ ไอ้บาร์ที่ฉันพูดถึงอ่ะ โอเคแล้วเจอกัน โอเค โอ้ย เยี่ยมมากเลยวิลเลียม นายเจอไอ้นั่นได้ยังไงอ่ะ ไม่บอกด้วย วิลเลียมเต้นไปมาด้วยความดีใจ ในระหว่างที่เขาอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้น ดูเหมือนว่าเขาจะไปผจญภัยมานะ เอ้า โอเค 2 ชั่วโมงก่อนหน้านี้เหรอ อลิซาเบธนี่เธอบอกว่าเธอเป็นคนเอาฐานวางเทียนนั่นไปอย่างนั้นเหรอ ก็ใช่นะสิฉันไม่ปล่อยให้เจนนี่ตีคุณนายเพอร์รี่ด้วยไอ้นั่นอีกรอบหรอกนะ ฉันก็เลยหยิบมันแล้ววิ่งหนีไปอ่ะ ไอเดียดีนี่แต่มันเป็นหลักฐานสำคัญนะ เราต้องไปหามันแล้วเอาไปให้เล็กซ์ ก็ใช่อ่ะแต่ฉันทำหายอ่ะ ใจเย็นนะอลิซาเบธไม่เป็นไร เกิดอะไรขึ้นเหรอ ตอนฉันกลัวมากเลยกระโดดออกจากหน้าต่างห้อง แล้วหลังจากนั้นฉันก็เริ่มวิ่ง แล้วอยู่ดีฉันก็ไปโผล่อยู่ที่กลางดงของพวกแมวจรอ่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ มันเป็นความผิดของฉันเองแหละ ถิ่นของพวกแมวจรป้ายพังๆนั่นเหรอ เหมือนฉันจะรู้นะว่าอยู่ที่ไหนอ่ะ จริงเหรอ นั่นเยี่ยมไปเลยอ่ะ อลิซาเบธได้เวลาจริงจังกันแล้ว ดังนั้นแล้วเดี๋ยวฉันจะออกไปตามหาไอ้วุฒนั่นนะ เธอก็ไปพักซะแล้วก็รอฉันนะ โอเค ไหนอลิซาเบธ วิลเลียมอย่าโมโอเอสิ ไปหาอาวุธนั่นเร็ว โอเค งั้นเดี๋ยวเอาไว้ part หน้าแล้วกันนะฮะสำหรับ Tales of the Neon Sea โอเค เดี๋ยวมาเล่นเป็นน้องวิลเลียมกันต่อ เจอกันจ้า